5, 4, 3, 2, 1.
We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello.
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีสมาชิก คณะกรรมการชมรม English Club นะครับ วันนี้เนี่ยที่ผมเรียกประชุมก็คือจะคุยสัก 2-3 ประเด็น เกี่ยวกับการจัดค่ายของปีนี้นะครับ เราประชุมไปแล้วครั้งหนึ่งครับแต่ วันนี้เราจะมาประชุมกันครั้งที่2วาระของวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยนะครับ แค่ 2-3 ประเด็น แล้วก็ สรุปของการประชุมครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ทางเลขา ชี้แจงนะครับ เชิญครับคุณเลขา
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ดิฉันขออ่านการประชุมครั้งที่แล้ว โดยมีวาระดังนี้นะคะ วาระที่ 1 กิจกรรมภายในเอกภาษาอังกฤษ โดยเราได้ลงมติแล้วว่าจะจัดกิจกรรม English Camp วาระที่ 2 จำนวนนักศึกษาจากการประชุมครั้งที่แล้ว เราได้ทำการประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมทำให้ตอนนี้เราได้จำนวนนักศึกษาตามเป้าหมายที่วางไว้ก็คือ 100 คนจากเอกภาษาอังกฤษ และ 50 คนจากต่างเอกค่ะ ส่วนวาระที่ 3 นะคะ จุดประสงค์การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ และได้เรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ผ่านกิจกรรมต่างๆ และได้เตรียมตัวเข้าสู่อาเซียนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาประชุมครั้งที่ 2 ประจำปี 2557 โดยมีวาระดังนี้นะคะ วาระที่ 1 รูปแบบของการจัดกิจกรรม English Camp ของเรานะคะ วาระที่ 2 สถานที่จัดกิจกรรม วาระที่ 3 งบประมาณ และระยะเวลาในการจัดกิจกรรมค่ะ ค่ะท่านประธานคะ
ครับ งั้นเราก็เริ่ม คุยกันเรื่องแรกเลยนะครับเกี่ยวกับรูปแบบกิจกรรม ของปีนี้ของ English Camp ปีนี้ว่าเราจะจัด ขึ้นอะไรยังไงมีเนื้อหาอะไรบ้าง แต่เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ไม่ทราบว่าใครพอจะมีความเห็นยังไงบ้างครับ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน ดิฉันขอเสนอค่ะ ดิฉันคิดว่าการจัดกิจกรรม English Camp ครั้งนี้นะคะ ดิฉันขอเสนอว่าเราควรที่จะเน้นทักษะทางด้านภาษาต่างประเทศนะคะ ในทักษะทางด้านการพูดและก็การเขียนทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ โดยเราจะเชิญ ชาวต่างชาตินะคะ มาเป็นวิทยากรให้กับเรานะคะ เพื่อเสริมความรู้ให้กับเด็กๆ แล้วก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตลอดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ครับ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ดิฉันขอเสริมค่ะท่านประธาน กิจกรรมครั้งนี้เราไม่ควรที่จะเน้นวิชาการอย่างเดียว เราควรมีกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งวิชาการนันทนาการ มีเกมให้นักศึกษาได้ร่วมสนุกและเพลิดเพลิน เพื่อไม่ให้นักศึกษานั้นรู้สึกเบื่อและอีกอย่างก็นักศึกษาก็ได้รับความรู้จากการเล่นเกมอีกด้วยค่ะ
เป็นความคิดที่ดีครับ ก็ดีเหมือนกันครับ ถ้าเราเชิญวิทยากรมาจากต่างประเทศ แล้วก็มีการผสมผสานกิจกรรมระหว่าง วิชาการกับ นันทนาการครับ เพราะว่าจะทำให้กิจกรรมของเราปีนี้น่ะยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้น จะทำให้มีจำนวนผู้เข้าร่วมมากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมา แล้วก็ส่วนเกี่ยวกับ สถานที่ในการจัดกิจกรรมเนี่ย ทุกคนคิดว่าเราจะจัด ภายในหรือว่าภายนอกมหาลัยหรือว่ามีสถานที่ไหนที่ น่าสนใจบ้างครับที่เหมาะกับการจัดกิจกรรม English Camp
ขออนุญาตค่ะท่านประธานดิฉันคิดว่าเราควรจัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะเพราะว่าจัดที่มหาลัยก็น่าจะสะดวกแล้วก็ปลอดภัยกว่าจัดข้างนอกค่ะแถมถ้าเราไปจัดข้างนอกนี้เราจะเปลืองงบประมาณไหนค่าเดินทางค่าสถานที่เป็นต้นค่ะแต่หากเราจัดที่มหาวิทยาลัยนี้เราควรจัดที่สถานที่ไหนดีคะ
หมายถึงว่าเรา ที่คุณบอกเมื่อกี้ก็คือจัดในมหาลัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า แล้ว มีใครเห็นว่าที่จัดในที่มหาลัยเนี่ยดีกว่าภายนอก
ดิฉันค่ะดิฉันคิดว่าเราควรที่จะจัดที่หอประชุมหลังเก่านะคะ มันทั้งกว้างแล้วก็มีพื้นที่มีเวทีเหมาะสมที่เหมาะและก็สะดวกในการทำกิจกรรมของเราอีกด้วยค่ะ
อืม ครับ ผมก็ว่าดีนะครับถ้าจัดในมหาลัยเนี่ยเราก็ได้ประหยัดงบประมาณด้วยแล้วก็ เราก็ปลอดภัยครับ ว่าเราไม่ต้องเดินทางไปไกลไหน ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรกลางทางเราก็ต้องรับผิดชอบอีก แล้วก็ เดี๋ยว รบกวนเลขาช่วยเขียน หนังสือขออนุเคราะห์สถานที่ด้วยนะครับ จากทางมหาลัยนะครับ
ค่ะได้ค่ะท่านประธาน
แล้วก็เกี่ยวกับ งบประมาณครับ แล้วก็ใครเสนอว่าเราจะใช้งบประมาณในการจัดค่ายครั้งนี้ใช้ประมาณสักกี่บาท
ขออนุญาตค่ะ ดิฉันคิดว่างบประมาณในครั้งนี้ก็อยู่ประมาณ 50,000 บาทค่ะ ก็น่าจะเพียงพอต่อการจัดกิจกรรมค่ะ ก็งบประมาณในครั้งนี้ก็จะรวมทั้งอาหาร อุปกรณ์ แล้วก็รางวัลต่างๆ เพื่อให้ต่อนักศึกษาค่ะ
ครับ งบประมาณ 50,000 บาทนี้ จัดกิจกรรม ผมว่า ได้ไม่กี่วันนะครับใครเห็นว่าระยะเวลา คือระยะเวลากับงบประมาณนี่มันต้องสมดุลกันมันต้อง balance กันคือว่า ถ้า ยิ่งระยะเวลายิ่งยืดยาว งบประมาณที่ใช้ก็ยิ่งเยอะ ทุกใครเห็นยังไงบ้างครับ
ดิฉันค่ะ ดิฉันคิดว่าส่วนระยะเวลาในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ดิฉันคิดว่า3 วันก็เหมาะกับการจัดกิจกรรมของเราในครั้งนี้แล้วค่ะ
ขอเสริมค่ะ ดิฉันคิดว่า 3 วันนะคะยังน้อยไปค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าเราควรที่จะจัดสักประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ 1 สัปดาห์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการปิดภาคการเรียนนะคะ ดังนั้นนะคะอยากให้เด็กๆนะคะนักศึกษาได้ทำกิจกรรม ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับทักษะทางด้านภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ
ครับคือ สรุปครับผมก็ เห็นด้วยครับว่าเราควรจัด กิจกรรม English Camp ปีนี้เป็นระยะเวลา1สัปดาห์แต่ เราก็ต้องเพิ่มในส่วนของงบประมาณด้วยนะครับว่า เพราะว่าเราจัด1สัปดาห์ งบประมาณ 50,000 บาท ก็คงไม่พอเดี๋ยว ผมว่าจะเสนอแบบให้ ขอสัก 100,000 นะครับระยะเวลา1สัปดาห์เดี๋ยวรบกวนท่านเลขาช่วยทำหนังสือของงบประมาณด้วยนะครับ คือระยะเวลาในการจัดเนี่ยเราจะจัดในช่วง วันที่ 15 ถึง 21 ธันวาคมปี 2557 นะครับ ใครมีความเห็น เสนอเพิ่มเติมอะไรไหมครับ ถ้าไม่เดี๋ยวเราจะให้ทางเลขาสรุป วาระการประชุมครั้งนี้ครับ ไม่มีนะครับเชิญคุณเลขาครับ
ค่ะงั้นดิฉันขอสรุปเลยนะคะ เราได้ประชุมกิจกรรมEnglish Camp นะคะ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2557 โดยมีวาระการประชุมดังนี้ วาระที่ 1 รูปแบบการจัดกิจกรรมของเรานะคะ เราจะจัดกิจกรรม English Camp ให้มีความหลากหลาย ทั้งวิชาการและนันทนาการนะคะ วาระที่ 2 สถานที่จัดกิจกรรม เราจะจัดกันที่ หอประชุมหลังเก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา วาระที่ 3 งบประมาณและระยะเวลานะคะ งบประมาณ ประมาณ
100,000
100,000 บาท และจะจัดสัปดาห์หนึ่งภายในวันที่ 15-21 ธันวาคม 2557 ค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้ก็ผมก็ขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้าร่วมประชุมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ